เอาละครับก็กลับ ตัด เสียงแซงมาเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว เอาละกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการปกเกมเมอร์ Channel นะครับผม โอเคนะ ถ้าเกิดว่าผมมี channel หนึ่งอยากโปรโมทซึ่ง channel นี้ผมรู้จักกับนานมากนะครับ รู้จัก channel นี้แบบ โอ้นานมากแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่แบบหัดวาดรูปใหม่ๆ หรืออยาก วาดรูปแบบใหม่ๆ แบบแล้วก็ออกมาแบบเทพนะครับ แนะนำยูทูบเบอร์คนนี้ครับ เป็น graphic designer ของทางเดอะสกาฟิล์มด้วยนะครับผม ซึ่งไม่มีใครมากนอกจากคนนี้นะครับผม fatlipz ไม่ครับผม คนนี้ผมรู้จักมานานแล้วนะครับ ก็คลิปใหม่มาผมก็ติดตามทุกคลิปเลยนะครับผมติดตามทุกคลิปครับ ในคลิปล่าสุดก็การวาด พี่แป้งกับบิ๊กบอยครับผม นี่ครับ เดอะสกาฟิล์มเห็นไหม3ช่อง นะครับผม ซีบิง ซึ่งเป็นการวาดรูปที่เมพมากนะครับ การวาดโมอีอะไรเยอะแยะครับผม ไปฝึกกันได้ขอแนะนำให้ดูแบบคลิปล่างๆนะครับ แมวตกใจด้วยไอ้สัส ก็ที่ผมชอบดูก็คือ นะ fatlipz เมาไทม์ครับผม บาซ่าแดกข้าว ไอ้เหี้ยชื่อคลิปแบบยังกวนอะนะครับผมนะไปติดตามเขากันได้นะครับดู fatlipz Draw Time รายการสอนวาดรูปแนวอินดี้ เนาะที่ไม่อิง ตำราหรือหลักสูตรใดๆสมัยเชื่อ2010 เลยนะครับ 2010 นับจากตอนนี้ก็ อะไรวะ ผมประมาณ ไม่รู้ ไม่กี่ปีไม่รู้ นะฮะ แต่ติดตาม channel นี้มานานแล้วนะครับดูทุกคลิปครับผม ไม่พลาดครับ นะครับไม่พลาดนะ channel นี่โด่งดังนะฮะ นี่มาโชว์คลิปด้วยนะ ออกรายการ1ตั้ง2ครั้ง2016 กับ 2000 เท่าไหร่ไม่รู้ รอ fatlipz KNK Rooster
สวัสดีครับผมคือคนที่วาดโดเรมอนแล้วก็
ไอ้เหี้ย ไอ้บักเก็ตอ่ะ
ในที่สุดแม่งก็หมดโอ้ย เอาเปรียบเลย ในที่สุดมันก็วนมาถึงกู โอเคมึงขอมาขนาดนี้กูจัดให้
นะครับแต่พี่แกก็มีของขายนะครับ มีเพจมีอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผม เพจ fatlipz Shop fatlipz ดาทามีเยอะนะครับผม อ๋อไปตามมันได้นะครับ การวาดรูปที่สวยงาม นี่วาดรูปแล้วเอาสีลงคอมด้วยนะพี่ก็วาดเองหมดครับผม ขนาด ปกช่องก็วาดเองครับผม นะวาดเองหมดเลย สัตว์ไม่ใช่อันนี้ นี่ครับพี่ก็วาดเองหมดครับผม งอเท่ปะล่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ให้ลิงก์เพจพี่เขานะเพจแล้วก็ fatlipz Shop นะครับ fatlipz Shop แล้วก็แฟนแล้วก็เฟซบุ๊กพี่เขานะครับผมก็ นี่ครับไม่ต้องให้ก็ได้มั้งเพราะกดเข้าไปก็มีอยู่ กดเข้าไปก็มีทุกคลิปนะครับนี่ครับ เอสปิก fatlipz ดาทามันสวิงเป็นคนสวยได้กับไดโนเสาร์ <laughs> นี่ครับช่องงานทางติดตาม ช่องทางการติดตามนะครับ นี่นะครับ Facebook ก็ตามนั้นนะครับ แฟนเพจนะครับมาแล้วก็มี shop แล้วก็มี Instagram ด้วยครับผมมา ของคุณแป้งนางแบบซิบิงนี่ของพี่แป้งเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ของพี่เบนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ see you again later เจอกันพรุ่งนี้ครับ